ต่อไปข้อ 6 ก็คือวัด partial leakage current ก็คือวัดกับ apply part apply part ก็คือสายพวกนี้ ก็คือการตรวจสอบไฟรั่วที่อุปกรณ์อื่น ก็คือกด more หนึ่งครั้ง แล้วก็กด more อีกหนึ่งครั้ง แล้วเสร็จแล้ว
เพื่อเลือก lead
เออใช่ เราจะมาเลือก lead ก่อน กด more สองครั้งเพื่อเลือก lead แล้วก็เราก็กดเลือกอันที่เป็นห้าอันห้า lead ก็คือนี่ อุ้ยห้า lead จะเป็นแบบนี้
อืม
ก็คือมีหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค แล้วเราก็กด select แล้วเราก็ดูค่า ต้อง open ไหมจำเป็นป่าวะ
อืม
close close ก็คือกด close close สองอัน ก็แล้วก็ดูค่าได้เลย โอเค
แล้วเราต้องย้ายไหม
อ่ะ อันนี้เมื่อกี้อันนี้อยู่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่อง แต่ว่าอันนี้จะลองย้ายให้ดูตรงกาว ค่าก็เท่าเดิม ไม่ต้องดูแล้ว
ทำไมเท่าเดิม
ก็คือได้ค่าเท่าเดิมก็คือมันคือส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องนั่นแหละ